เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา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 
ได้เลยได้แล้ว
ได้แล้ว
อันนี้อะเรียกว่าตัวเดิมหรือเปล่า
อ่ะน้องได้แล้วน้องได้แล้วตัวหนึ่ง
เออนั่นนั่น นั่นนั่นได้คนละตัวโอ้โห โอ้หัวขึ้นเลย เอาเดี๋ยว เดี๋ยวใส่ถุงใส่ถุง ติดเงียงมัน
สวัสดีเจ้า คลิปนี้อยู่กับแพรฮาปนาเจ้า วันนี้พาอยู่กลางป่า <laughs> พามาล่องน้ำห้วยนะเจ้าเนาะนี่ แม่น้ำแถวบ้านนะเจ้าเนาะเป็นห้วยแถวบ้านแพงเองแหละ วันนี้พาลูกพาหลานนะเจ้านะมาขึ้นหาประสบการณ์ชีวิตนะเจ้าหาปลา ตามลำห้วยเจ้า ห้วยหลวง มีบรรยากาศบนดอยนะเจ้า โชกุนกับหลานนะเจ้ากำลังจะใส่เบ็ดนะเจ้า ส่วนบ่าวไทยบ้านนี่เตรียมจะวานแหนะเจ้าเพื่อจะหาปลาปลาจาดนะเจ้า แต่โชกุนเป็นเป้าหมายไปจะหาเป็นปลากั้งนะเจ้า อันนี้ก็จะเดินขึ้นห้วยไปเรื่อยๆนะเจ้าเลาะไปเรื่อยๆเพื่อหาหมายใส่ ปลากั้งนะเจ้าโชกุนเอาเอาเบ็ดมากี่คันครับ
มองหูเลยจ้ะ
ไม่ได้นับเลย ประมาณบ่ถึงสิบคันแล้วเจ้า
ระวังต้นไม้
อ่า
นี่คือหลังหรือเปล่า
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ฮะ
ได้ตัวหนึ่งแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเจ้าคุณดำตำแรงครับฮะ ดึงแหแรงครับ โอ้ลุลุ เฮ้ยดีดีปลาปลาเห็นไหม
โอ้ได้ตัวแล้วเอา
นี่
เอาขึ้นหนีเอาลงไปแล้ว เอาหนาวแล้ว หนาวแล้ว เพิ่งเริ่มต้นกันหนาวแล้ว
เฮ้ย
ได้แล้วได้แล้วตัวน้อยห่อ
เอาเอาจะได้กันหมดก่อน อู้
นี่ประพันธ์ไว้ก่อน
เอาเอาเท้าเหยียบเหยียบไว้ดูดิจะได้ปลาไหม
ตัวน้อย มันจะตำจริงนะ ตำไหม ไม่ตำ ฮะ ตำไหม
ตำ ไม่ตำแต่เป็นหน้ามันจะเป็น
ใช่แล้ว
เอาเอาเอาดูดิได้ไหม โอ้ได้มาแล้วเจ้า
เดี๋ยวจะขึ้นไปวันดูจะขึ้นไปกวนข้างบนน่ะ เอ๊ะน้องทำไมไม่เห็น
เดี๋ยวนี้น้องจะเหยียบเดินปลาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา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 
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
อันนี้อะคือว่าตัวเดิมหรือเปล่า
อ่ะน้องได้แล้วน้องได้แล้วตัวนึง
นั่นนั่น นั่นได้คนละตัวอู้คุณ เอาหัวขึ้น เดี๋ยวเราเอาไปกดข้างบนดีกว่า กดข้างบน
เออเดี๋ยวบัวมาตีนั่นได้
อ่ะ อ่ะจับไว้จับไว้
นี่นี่ ได้สองตัว สามตัว
อือเอาเอาแล้วแล้วมันจะรุดละจะรุดละ
เรามาชมนะครับเรามาชมนะ
มาเดี๋ยวคนเอานี่มาใส่ปลาแล้วลูก
โอ้
เดี๋ยวเร็วเร็วจับไว้จับไว้
ตัว
อู้ถ่าคือคือเหรอ จำได้คือมาก อ่ะ
โอ้
เดี๋ยวปลาตกน้ำเด่น
เอาเอาต้นไม้ออก
งานอยู่นะ
เอาปลาตัวนั้นล่วงแล้ว ล่วงลงทรายแล้ว
ง่ายจัง
เดี๋ยวไปถึงไปถึง
ขาปากก้าง
เดี๋ยวจะเพิ่งไปกวนตรงน้ำไหลครับเบ๊
ล่างมือค่ะ
สอนสอนร้านหน่อยปลาติดแหเอาออกยังไง
ใส่ปากกางรอเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยว แหดึงมานี่หมดแล้ว นี่
เอา ได้ไหม อู้ได้ปลาเต้ยนี่น้องมาช่วยพ่อช่วยนายเอ็มเก็บปลาดีกว่าเร็ว
จะหลุดแล้ว
เร็ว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  โอ้โห เอาเอา
ถุงถุงแกงข้างหลัง โอ้โห
เอาทันไหมทันไหม
ตัวใหญ่ ติดเงียงมัน ข้างบนมีแอ่งไหม
นี่ ไปกับฟ้าเลย
โอ้
ถ้ามีตัวมันกับแสงไม่รอบในแผล
นั่งลงนั่งลง นั่งลงงม
ง่าย
ไหนไหน
ถุงถุง ถุง ฮะถุงถุงถุงปลา
ถุงถุง
ถุงปลามา
น้องน้องน้องเปิดได้ไหมพ่อดูดิ สอนค่ะ
นี่ นั่นเหรอ เฮ้ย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  เฮ้ย อะไรวะ ไอ้ยัง ตรงนี้มันน้อย
ไอ้ละ
น้องหนาวแล้วน้ำเย็น
หนาวยัง
น้ำเย็นไหม น้ำเย็นตัดเลย
อย่าวิ่งอย่าวิ่งนะ
จะตายแล้ว
แหงน้ำตกนะเจ้า อ้าว อ่ารอบนี้ใครอยากเล่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนว่านก่อนหมอ เออ เดี๋ยวเดี๋ยววานก่อน <laughs> คนทางงมกระท่าแล้ว
ลึกลึกลึก ต้มหัวนะเนี่ยเนี่ย
ทำไมไม่ดำวะมันจะลอยขึ้นลอย มันชอบลอย
เฮ้ยมือคน
เป็นไงตอนนี้ได้กี่ตัวพ่อ
สาม
สามตัว เอาพ่อ ลุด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 
ตายแล้วเหรอ
เฮ้ย
แล้ว
สามตัวเจ๊กี้
หยุดแล้วหยุดแล้ว
เอา
ไม่ได้เลย
เอา เอา
มีสามตัว เอ้า ผ้ามันไหนหมด
หลานหาทางเอาปลาออกอยู่พ่อ หาวิธีออกก่อน
อะไรเนี่ย
เอาเอา
หลุดไปสองตัวติด
โอ้
อ้าว อะไรวะ
ฮะอย่างดุน
น้ำมันโต
เอาน้ำดูเข้าไหน
ไว้ไว้จำนวนตรงนี้เป็นรูอยู่เนี่ย
อันตรายน้องอย่าเข้าไปเด้อ ถอยมาถอยมาถ้ามันอันตรายก็ถอยมา ไอ้ยายยายพี่เจ้าคุณได้ปลาอะไรเหรอ ได้ปลาเหรอ ฮะ ไหนจะเชิญนะ เออ ปลากั้ง
ตาย
คุณใส่เบ็ดไว้เจ้าได้หนึ่งตัวละ
มันไม่กินเกี่ยวแม่งเลย
กลับละเจ้านะมาดูผลงานกันจ้าเจ้า ไหนไหนไหนขอดูชัดๆหน่อยเนาะมา ป้าป้าป้า อ้าวนี่ น่าจะพอได้กินอยู่นะเจ้านะได้ปิ้งอยู่นะเจ้าอ้าวปลากั้งล่ะ ปลากั้งปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปแล้วเหรอ <laughs> เออ ขอบคุณทุกการรับชมเจ้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า <laughs> เอาเอาบสบายละ สรุปแล้วมาหาป้า